ลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าล่าตัวแอนโธนี่ กอร์ดอน ปีกทีมชาติอังกฤษของนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ด แม้ว่าเอ็ดดี้ ฮาว ผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลจะยืนยันชัดเจนว่าไม่ต้องการปล่อยดาวดังรายนี้ออกจากทีมก็ตาม เควิน พาวเมอร์ ผู้สื่อข่าวเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลยังคงประทับใจผลงานของกอร์ดอน หลังย้ายออกจากเอฟเวอร์ตันด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ราว 1,880 ล้านบาท ในเดือนมกราคม 2023 และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับนิวคาสเซิลจนมีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่ในศึกยูโร 2024 พาวเมอร์ชี้แจงว่าลิเวอร์พูลยังมีหวังคว้าตัวกอร์ดอนมาร่วมทีม เนื่องจากกอร์ดอนตั้งเป้าเดินตามรอยเท้าของสตีเวน เจอราร์ด อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูล ซึ่งเป็นไอดอลของเขา แม้ฮาวจะพยายามรั้งตัวนักเตะสุดชีวิต ผมพร้อมอ้าสามแขน ต้อนรับการกลับมาของแอนโทนี เขาเป็นกำลังสำคัญของเรา ฮาวกล่าวขณะรอนักเตะกลับมาจากพักผ่อน เข้าแคมป์ซ้อมกับทีม เราไม่ได้สนทนาอะไรกันในซัมเมอร์นี้ เขายังเป็นแอนโธนี่ กอร์ดอน ที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อนิวคาสเซิล และผมอยากทำให้มันชัดเจนต่อแฟนของเรา แอนโทนีต้องการพักนิดหน่อย แต่เมื่อเขากลับมา เขาจะพร้อมอย่างเต็มที่ เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเรา เราไม่ต้องการเสียใครไป ทำไมเราจะต้องเสียนักเตะที่ดีที่สุดด้วย เราจะต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมามันลำบากมาก พาวเมอร์ยังแสดงความมั่นใจว่ากอร์ดอนกระหายย้ายมาลงเล่นให้ลิเวอร์พูล ซึ่งอาจเลือกใช้วิธียื่นข้อเสนอครั้งใหม่ ด้วยการจ่ายค่าตัวนักเตะ1ก้อน พร้อมเสนอนักเตะในทีม1ราย ให้ย้ายไปเป็นขุนพลทีมสาลิกาดงด้วย การคว้าตัวกอร์ดอนจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูลในการแข่งขันทั้งในลีกและในเวทียุโรป ซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องติดตามกันต่อไปว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่